และถ้าเราเรียนแล้ว ศึกษาแล้วเอากุรอานไปสอนด้วย เอากุรอานไปสอนด้วยอาจารย์ฉัน มันจะไปสอนยังไง ฉันจะเอาไปสอนใคร ผมก็นึกหาคำตอบเรื่องนี้จนกระทั่งมีบทโอกาสได้อ่านงานเขียนงานเขียนหนึ่งเขาบอกว่าโต๊ะแชร์มีลูกหลานไหม โต๊ะแชร์เนี่ยบรรดาโต๊ะโต๊ะแชร์แชร์เนี่ยมีลูกหลานไหมที่อายุสามขวบสี่ขวบ ที่ยังอ่านกุรอานไม่ได้เนี่ยนั่นแหละคือโอกาสของการเป็นโต๊ะครูของเรา ของการเป็นครูใหญ่เลยเรียกลูกหลานที่ยังอ่านฟาติฮะห์ไม่ได้มานี่เลยเดี๋ยวโต๊ะจะอ่านฟาติฮะห์ให้เองฟัง แล้วก็จำเลยนะอ่านให้ได้เลยนะ แต่ทุกวันนี้พี่น้อง ฟาติฮะห์ที่ลูกหลานเราจะต้องอ่านในทุกๆวักตูใครเป็นคนสอน นู่น โรงเรียน โรงเรียนเป็นคนสอนฟาติฮะห์ครูได้ผลบุญพี่น้องวันละสิบเจ็ดครั้งนะ วันละสิบเจ็ดครั้งที่เขาจะต้องอ่านฟาติฮะห์ สุดท้ายเป็นของครูไปแล้ว เราก็อ่านฟาติฮะห์ได้แต่ทำไมเราสอนไม่ได้ง่ายนิดเดียวมามามาเดี๋ยวโต๊ะอ่านให้ฟังอ่านตามอัลลฮัมดุลิลลานี่ไงโต๊ะจะสอนยังไงล่ะโต๊ะยังดูนิ่นเลยก็กลับไปที่ต้นขั้วใหม่ถ้าวิธีการจะแก้พี่น้องก็เชิญโต๊ะครูมาเลยมาสอนเราก่อนเวลาเราอ่านได้คล่องแล้วถูกแล้วเราจะกลายเป็นคนสอนลูกหลานเราต่อไปหมื่นหนึ่งคุ้มหรือไม่คุ้ม คุ้ม